สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบกลีบรังแตนในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะ ค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีฐานกระทงต้นกล้วย จะใช้ความกว้างอยู่ที่ เจ็ด นิ้ว สูง สอง นิ้ว ใบตอง ธูป เทียน กรรไกร ตะปูเข็ม แล้วก็ตัวแม็กค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับกลีบนะคะ ค่ะ ในการพับกลีบรังแตนในรูปแบบนี้ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆก็นำใบตองไปผึ่งลมให้ใบตองมีความอ่อนหรือว่านิ่มก่อนจะได้พับง่ายนะคะ จากนั้นก็ตัดขนาดตามในคลิปได้เลย ต่อไปนะคะ หันสีด้านนวลเข้าหาตัวค่ะ แล้วก็หันฝั่งด้านแข็งไปทางขวา จากนั้นพับลงมาด้านล่างหนึ่งส่วนในรูปแบบนี้ ต่อไปหาจุดกึ่งกลาง แล้วก็สอดปลายนิ้วชี้ฝั่งขวาเข้าไป ยกมุมขึ้น และป้ายเฉียงให้มาอยู่ตรงกึ่งกลางในรูปแบบนี้ และฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันจะเป็นลักษณะมุมซ้ายทับขวาแบบนี้ค่ะ มุมด้านบนนะคะให้เป็นลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้ ต่อไปค่ะสอดปลายนิ้วฝั่งขวายกมุมตรงกลางนะคะ แล้วก็ป้ายเฉียงให้มาทับทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ และมุมด้านซ้ายยกมุมให้กว้างออกนิดนึง แล้วก็ทับฝั่งขวาแบบนี้จะเป็นลักษณะรูปหัวใจเล็กๆตรงกลางนะคะ ต่อไปพับสันทบมาทางด้านกลางค่ะ ให้เป็นลักษณะขอบมุมตรงในรูปแบบนี้ และฝั่งซ้ายเราก็ทำเช่นเดียวกันเลยค่ะ จัดระยะกลีบให้ได้ตามที่เหมาะสม เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บตรงมุมด้านล่าง ต่อไปนะคะ ก็บีบตรงมุมตรงกลางให้เป็นลักษณะมุมแหลมมากยิ่งขึ้นในรูปแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบเข้าไปค่ะ วางให้พอดีกับขอบถาดในรูปแบบนี้ จากนั้นก็ใช้ตะปูเข็มปักยึดได้เลยค่ะ และกลีบต่อไปนะคะ ตรงส่วนของปลายกลีบ เราจะวางระยะให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางกลีบที่เราทำไปแล้วแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ปักเรียงให้เป็นลักษณะวงกลมจนกว่าจะเต็มรอบฐาน จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมวนไปค่ะ แล้วก็จำนวนในการพับกลีบนะคะ ปาจะไม่เน้นจำนวนให้ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้ขนาดฐานต้นกล้วยอยู่ที่ความกว้าง เจ็ด นิ้ว สูง สอง นิ้วค่ะ ระยะในการตัดใบตองนะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมค่ะ และการพับกลีบรังแตนในรูปแบบนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เข้ากับการตกแต่งพานบายศรี การตกแต่งพานไหว้ครูได้ค่ะ ค่ะนอกจากการทำคลิปกระทงใบตองแบบต่างๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้ว ในส่วนของช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตย ก็ยังมีการทำคลิปอย่างเช่น การพับเหรียญโปรยทาน วิธีการร้อยพวงมาลัยดอกไม้สด การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การทำในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนปักกระทงค่ะ และอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นการพับดอกกุหลาบใบเตย ไม่ว่าจะเป็นการพับแบบดอกตูม การพับแบบดอกบานขนาดปกติ การพับแบบดอกบานขนาดใหญ่ และการพับดอกกุหลาบใบเตยทรงดอกกระเจียวค่ะ เพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ ค่ะการทำคลิปในแบบนี้นะคะ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราก็ปักเรียงแบบนี้ละค่ะจนกว่าจะเต็มรอบถาดเลยนะคะ จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมวนไปค่ะ แล้วก็ในส่วนของกลีบสุดท้ายนะคะ ช่วงรอยต่อเราก็ยกตรงส่วนของกลีบแรกขึ้นก่อน แล้วก็ประกอบกลีบสุดท้ายซ้อนเข้าไปด้านล่างแบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการประกอบตรงส่วนของธูปและเทียนเข้าไปตรงกลาง เพื่อนๆจะประกอบตรงส่วนของดอกไม้เข้าไปด้วยก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ